สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุนครับผมวันนี้มาพอกับจ่าเดือนนะครับผม มาครับจ่าเดือนได้ปลาขาวด้วยครับผม มาต้ม ปลาขาวตัวใหญ่ โอ้ ต้มมาโตนะครับได้ปลาขาวสองตัว ต้มสมปลาขาวครับพี่น้อง นะครับ โอ้ห่อนห่อนห่อน โอ้ ปลาขาวสองตัวมันใหญ่นะครับผม จับไปเลยครับห่อนแห้ง บ่ได้เอาบ่วงมาให้ครับพี่น้อง มาครับ กินจ่าเดือน อันนี้ห้วยแล้วครับผม หอมห้วย ปลามูนนะครับ จ่าเดือนว่าต้มสมแล้วก็เฮ็ด เจียวกินกับครับผม เจียวก็ตั้งนี่เลยละไม่ยากหรอก มาครับแซ่บๆจ่าเดือนนะครับผม ปลาขาวพี่น้อง โอ้ห่อน อยากให้พี่น้องเบิ่งไกลครับแต่มันห่อนครับผม โอ้เนื้อ ต้มสุมเลยพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดเจียวนะครับมา แซ่บใจเดียวครับผม อืม อืม คุณจอยครับ โอ้ เอ้ย เนื้อบักหลายพี่น้อง โอ้ เนื้อ ปลาขาวเป็นปลาแม่แม่น้ำมูลนะครับ พอดีไปตลาดได้มาสองตัวครับผม จานเดียวก็มาต้มเป็นตัวครับ อืม โอ้ย โอ้ ไม่แห้งนะครับสดน้ำต้ม ต้มก็ไปใส่อย่างไรนะครับใส่ได้ ขิงข่าตะไคร้ครับ อืม โอ้ โอ้ ฮ้อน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  สีกันด้วยเนื้อครับ มาเลยถึงเบิ้งแล้วครับผม เพราะว่า ต้มอยู่บ้านนะมากินครับผม เบิ้งเบิ้ง สดน้ำได้แห้ง เนื้อสัตว์เลยพี่น้อง ที่เนื้อ แก้วน้ำ สมๆครับพอดี แบบนี้พี่น้อง ปลาขาวนะครับ พี่น้องเบิ่งโตอยู่ ส่วนทั้งเครื่องทั้งกลาง ส่วนนี้กินไปแล้วครับผม ที่เนื้อเพิ่น โอ้คักคักคัก ต้มใส่ใบมะขามนะครับแต่ว่าจ่าเดือนบ่เคยเบิ่งครับผม โอ้คักอีหลี โอ้ยได้แห้งขนาดพี่น้อง อากาศดีนะครับ มื้อนี้วันหยุด วันเสาร์นะพอดีไปได้ปลามา กินยังเว้นครับผม โอ้คักอยู่อาหารช่วงนี้ น่าแซ่บๆ อืม ได้แห้งขนาดพี่น้อง เนื้อสัตว์เลย อืม โอ้ สุดยอดพี่น้อง อย่าบอกใครเลยเชียว มาครับผมได้กินข้าวเที่ยง มาที่รวมจ่าเดือนครับผม โอ้โห กินเร็วอิ่มเร็วนะครับ เมนูจ่าเดือนก็สิประมาณนี้แหละครับบ่มีหยังหลายครับ มีแต่อาหารแบบ อีสานอีสานและลาวบ้านเฮานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ่าเดือนนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กันในการในคลิปต่อไปครับผม จ่าเดือนก็ขอเป็นกำลังใจให้ พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนที่อยู่ ที่สู้งานอยู่ในขณะนี้ครับบ่ว่าสิอยู่ไสก็แล้วแต่นะครับ จะขอให้มีความสุขสุขุสุขคนนะครับผม พ้อกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับมื้อนี้จ่าเดือนก็ บ่มีหยังหลายครับ ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับ